ไม่ได้ทำรถให้แรงอย่างเดียวนะ คือรถที่ดีอ่ะมันต้องเป็นรถที่เนียนขี่ดีแล้วก็ทน อันนี้คือที่สุดของการใช้รถละ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับ ผมลุง SBK ครับ ก็วันนี้เรามาพบกับ Suzuki นะครับ GSXR 1000R นะครับ ปี 2018 นะครับก็คือ L8 คันนี้ <coughs> เจ้าของเข้ามา service ครับ แล้วก็ ติดตั้งอุปกรณ์ performance พวก กรองอากาศหัวเทียนอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็แฟลชจูน
ตอนนี้ก็ รื้อใส่กองเสร็จไปที่เรียบร้อย กำลังรื้อกล่องออกมาให้พี่บางเป็นคนดูนะครับ อันนี้เราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว
แต่ถอดกองไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูดิ
<laughs> ดูดิ ไม่ค่อยดีนะใช้คำว่าดูดิ โอ้โห อันนี้คือกองใช่ไหม
ใช่ เป็นท่อ
โอ้โห สุดเลย ติดท่อ
มันเครื่องไม่ร้อนเหรอนะฮะ
ออกไม่ได้ อย่างนี้ก็ต้องถอดท่อถอดหม้อน้ำออกมาใช่ไหม
เดี๋ยวเปลี่ยนหาวิธีเปลี่ยนกองเครื่องใหม่ สรุปแล้วก็นั่นแหละวิธีก็คือต้องถอด กดให้ตาย
สุดท้ายไม่มีทางอื่นเลยต้องถอดหม้อน้ำก่อนถอดท่อก่อนใช่ไหม ตอนนี้ก็พี่เจเปลี่ยนกองมาแล้ว ก่อนจะรื้อออกมาได้ต้องรื้อหม้อน้ำ รื้อท่อออกมาเปลี่ยน พอดีเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ก็ ดูตอนนี้ไปก่อนแล้วกัน
ใส่หม้อน้ำ
โอเคเดี๋ยวเราใส่หม้อน้ำกลับไปเหมือนเดิม ตอนนี้ก็เสร็จไปทุกอย่างแล้ว ก็เหมือนกับทุกครั้งที่บอกครับคือรถที่จะมาขึ้นไดโนเนี่ยทางร้านเราก็จะแนะนำให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ เช็คให้รถอยู่ในสภาพ เต็ม 100% ที่สุดนะครับ เมื่อกี้แรงม้ามันได้แบบน้อยมากๆอ่ะแบบไม่ปกติเลยอันนี้เกิดจากอะไรบางคิดว่า
เอออันนี้ได้แรงม้าอยู่ประมาณ120กว่า ปกติอยู่น่าจะอยู่ประมาณ150 160
แล้วพี่ลุงว่าไงเมื่อกี้
คือคันนี้รถ น่าจะแฟดเคยแฟดไปแล้วแต่ว่าไม่ใช่แฟดที่เรานะ น่าจะแฟดจากที่อื่นมาแล้ว
อ๋อโอเคเดี๋ยวลองไปดูเนอะเพราะว่าม้ามันน้อยเกินไปมันน่ามีผิดอะไรผิดปกติสักอย่างหนึ่งนะ
ใช่
Keep the change, keep the change. They hate and say we went and changed. I stay the same. You must be blinded by the lights. You must be blinded by the lights, lights. Yeah, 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 yeah.
เป็นไงบ้างบาง กล่องมีปัญหาอะไรป่ะ
เมื่อกี้ลองไปอ่านไฟล์มาแล้วแสดงสรุปว่าเป็นไฟล์เดิม ถ้ากล่องเป็นไฟล์เดิมก็คือแสดงว่ารถมีปัญหา
จากที่ดูแรงม้าเมื่อกี้แล้วอ่ะทุกคนก็น่าจะเห็นว่า มันไม่ใช่อ่ะรถรุ่นนี้มันไม่มีทางได้แค่120ม้าหรือ110กว่าม้าใช่ป่ะ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ลากันไปแบบนี้เลย จบกันไปแบบนี้เลยเดี๋ยว อีกวันหนึ่งเรามาดูกันต่อว่า มันจะเป็นยังไงต่อ โอเค ก็คันนี้แหละที่ผมบอกไป มันปัญหามันเยอะมากอะดูสิ่งที่ <laughs> พี่เจมส์รื้อไว้กับพี่บังก็มี นู่นเช็คมัดไฟนะแล้วก็ อะไรนะลิ้นเร่ง เราถอดออกมาเปลี่ยนใหม่แล้วก็เช็คใหม่ดูทั้งหมดเลย วันนี้เราก็น่าจะได้ เริ่มการแฟลชบนไดโนสักที โอเค เดี๋ยวผมให้ดูนะว่า <laughs> สิ่งที่เขารื้อออกมามีอะไรบ้าง ทุกอย่างเช็คแม้กระทั่งระบบไฟ กับรถคันนี้นะครับ จะเป็นยังไง รอติดตามดูได้เลยครับ
ม้าเดิมเนี่ย เซอร์ไพรส์เลยนะครับได้ 121.1 แรงม้า ซึ่งถือว่า น้อยมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับรถเดิมๆของ
น้อยแบบน้อยมากเลยนะ
ใช่เปรียบเทียบกับรถเดิมๆของ L8 นะ ม้าเดิม L8 เนี่ยต้องประมาณสัก160 กว่า run ม้าเดิมมาสัก 2-3 run เนี่ยเรารู้แล้วว่ารถคันนี้ผิดปกติแล้วเราก็ทำการเช็คแล้วก็ ลองเปลี่ยน อุปกรณ์นะครับ
อย่างเลย
ของรถที่คิดว่าน่าจะมีปัญหานะครับ เราก็จะไล่ไปตาม step อันดับแรกเราก็เช็คก่อนเช็ค ลิ้นเร่งก่อนครับมันอาการแบบว่าลิ้นเร่งมันไม่เปิดนะครับลิ้นเร่งไม่เปิดเราก็เช็คลิ้นเร่งก็คือ เราก็บิดรถบน dyno อ่ะ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า dyno ของเราเนี่ยครับตั้งแต่เริ่มเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นจุดประสงค์หลักของมันเลยคือเมื่อก่อนเนี้ยเราซ่อมรถอ่ะ เรา test รถบนถนนนะครับ มันอันตรายมากครับผมเลยตัดสินใจซื้อ dyno มาเพื่อ test รถที่มันผิดปกติพอมี dyno ก็สะดวกครับก็เราก็บิดรถได้เลย บิดรถยกถังขึ้นมานะครับแล้วก็ดูลิ้นเร่งครับว่ามันเปิดไหม อันนี้คือเราพุ่งเป้าไปที่ลิ้นเร่งก่อนเลยอันดับแรก ก็สรุปลิ้นเร่งไม่เปิดครับลิ้นเร่งเปิดประมาณแค่ 30-40% เอง นี่เราก็มาดูอีกทีว่าเอ้ยลิ้นเร่งทำไมมันไม่เปิดอะไรเป็นตัวที่ควบคุมลิ้นเร่งบ้างนะครับตัวที่ควบคุมลิ้นเร่งก็คือตัวแรกก็คือ1คันเร่ง ครับ2ก็คือ คันเร่งส่งสัญญาณไปที่ ตัว เซ็นเซอร์ลิ้นเร่งแล้วเซ็นเซอร์ลิ้นเร่งเนี่ยส่งสัญญาณไปที่กล่อง ECU ครับแล้วกล่อง ECU ก็ส่งสัญญาณกลับมาให้ลิ้นเร่งอ่ะเปิดจำนวนเปอร์เซ็นต์เท่าที่กล่อง ECU มันบอกมาเช่นเราเปิดคันเร่งไป 100% ผ่านเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์มันอ่านแล้วครับเซ็นเซอร์คือเซ็นเซอร์ตัวนี้ เซ็นเซอร์มันอ่านเสร็จปุ๊บนะครับมันก็ตัวนี้เป็นตัวอ่าน เปอร์เซ็นต์คันเร่ง มันก็ส่งสัญญาณต่อที่กล่อง ECU ECU บอกว่าเอ้ยตอนนี้มันเปิดคันเร่งเปิด100แล้วนะก็คือส่งสัญญาณมาที่จะ บอกกับตัว throttle valve ครับ throttle valve ก็คือตัวนี้ ครับ throttle valve ก็จะมีมอเตอร์อยู่นะครับมีมอเตอร์อยู่ตัวหนึ่ง กล่อง ECU ก็จะสั่งมอเตอร์ตัวนี้ให้ลิ้นเร่งเปิด ตาม ปริมาณนะครับเรียกว่าตามปริมาณคันเร่งที่สั่งมาพอมันเปิดเสร็จปุ๊บก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้เช็คว่ามันเปิดไป 100% จริงหรือเปล่าแล้วส่งสัญญาณกลับมาที่กล่อง ECU อีกทีนึง ถามว่าทำไมเรามีอะไหล่เพียบเลยคืออะไหล่ของซูเนี่ยครับเรามีเกือบทั้งคันเลยนะครับสำหรับ L7 L8 ก็สามารถทดสอบลองได้นะครับพอ เราทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้เราก็ไปเจอปัญหาหลักๆอยู่ 2-3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือตัวนี้ครับเซนเซอร์ ครับเซนเซอร์มันไม่เสียนะครับ แต่ว่ามันอยู่ ไม่ตรงตำแหน่งของมัน คือตอนที่เราบิดคันเร่งมาแล้วเราบิดคันเร่ง 100% นะครับ อันนี้จะเป็นกึ่งไฟฟ้านะ ก็จะมีสายเคเบิลมาดึงตัวเซนเซอร์ตัวนี้ ให้มันเปิดครับบิดไปครึ่งรอบเนี่ย ก็คือบิดคันเร่งไป 100% นะครับ 360 องศา ตัวเซนเซอร์ตัวนี้ส่งสัญญาณผิดนะครับไปที่กล่อง ECU นะ หลังจากนั้นมาเราก็มาทำการตั้งค่าครับตั้งค่าตัวนี้จะต้องใช้เครื่อง OBD ในการ calibrate ครับคือเราจะต้องบิดคันเร่งไปเรื่อยแล้วก็ดู ที่ OBD นะครับก็คือดูที่คอมพิวเตอร์นะว่าคันเร่งมันเปิดไปกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ ถ้ามีเครื่องมือมันก็ง่าย พอบิดไปปั๊บโอเค เรารู้แล้วตอนนี้คันเร่งอ่ะ เปิดไปไม่เต็มที่ 100% แล้วก็มาแก้ครับมาแก้ตรงนี้ใหม่ เสร็จปุ๊บปัญหาต่อมาพอแก้ตรงนี้จบปั๊บเนี่ยหัวฉีดรอบสูงไม่ทำงาน เราก็ทำการล้างหัวฉีดรอบสูง แต่ตอนที่ลองอ่ะเราไม่ล้างนะเราหัวฉีดใหม่ใส่เข้าไปเลย ครับเราแก้ไขโดยการ เราใช้หัวฉีดของใหม่เลยใส่เข้าไปปุ๊บ หายเสร็จปุ๊บเราก็มาดูหัวฉีดของในรถคันนี้ว่ามันผิดปกติหรือเปล่า ก็ หลังจากการแก้ไขคือเรา calibrate เซนเซอร์ ETV ใหม่ครับแล้ว calibrate ลิ้นเร่งครับ calibrate เรือนลิ้นเร่งใหม่ ตัวนี้ต้อง cal นะ ตัวนี้ต้อง calibrate ด้วยนะครับ calibrate เรือนลิ้นเร่งใหม่ครับ แล้วก็ ล้างหัวฉีดครับ แล้วก็ล้างปั๊มติ๊ก ทำไมหัวฉีดมันตัน เพราะว่ารถคันนี้จอดมานานมากเลยจอดประมาณ 7-8 เดือนนะครับหัวฉีดรอบสูงตันเลย แล้วก็ ตัว ปั๊มติ๊กเนี่ยกรองละเอียดเนี่ย ตันไปแล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับก็เป็นเปลี่ยนฟิลเตอร์ของปั๊มติ๊กไป จบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาแก้ไขประมาณ 2 วัน เพราะว่าต้องทำหลายอย่างครับ ก็ แรงม้าหลังจากแฟลชมาแล้วก็กลับมาปกติแล้วประมาณ 180 กว่าแรงม้า ก็ สำหรับรถคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไป การที่เราเอารถมา run บน dyno เนี่ย คือเราก็จะทำให้รู้ว่ารถเราปกติหรือเปล่าครับรถเราปกติดีไหม ครับปกติดีก็คือแรงม้ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติครับมันก็คือรถปกติดี AFD ก็คือส่วนผสมของอากาศกับน้ำมันเนี่ยดีครับประมาณ 12 ถึง 13 ครับค่าของมันนะก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วเรามาปรับจูนเพื่อที่จะปลดล็อกส่วนที่มัน limit เอาไว้เราก็ปลดล็อกไปนะครับ ก็ พอถึงจุดนี้ก็เรียบร้อยครับสำเร็จ ครับแก้ไขจบแล้วก็แรงม้าก็ขึ้นมาปกติสำหรับแรงม้าที่แฟลตแล้วนะก็ประมาณ 188 แรงม้านะครับแล้วก็ torque ก็ประมาณ 90 กว่า ก็เรียบร้อย
เดี๋ยวขึ้นให้ดูตอนท้ายแล้วกัน
ใช่
นี่ครับ
โอเคก็เรียบร้อยสำเร็จครับจบแล้วครับสำหรับ L8 นะ ก็วันนี้สำหรับ L8 ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้นะครับจากที่ผมอธิบายไปนะครับ ก็ จบกันไปนะครับ วันนี้สำหรับ L8 แก้ปัญหาเรียบร้อยนะครับเจ้าของ happy ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ